ครูฐานทั้งหลายนะครับ เอาองค์ความรู้ไปให้ปรากฏในเชิงผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อประกาศกับสังคมว่าถ่าน พิทักษ์โลกอย่างไรนะครับ ต่อโลกสอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ไพโรจน์นะครับ ก็ประเด็นของผู้ไพโรจน์พี่ไพโรจน์นะครับ ก็ออกตัวมาก่อนเลยว่าไม่ใช่เซียนนะครับ แต่เป็นผู้จุดประกายมากกว่าสานต่อขยายผลนะครับ อย่างน้อยก็500รายนะครับ สิ่งที่ฝากไว้ก็คือเรียนรู้ศึกษาเข้าถึงและก็ทำจริง ๆนะครับ เราจะได้พัฒนาศักยภาพในการสร้างหนึ่งคือชาวบ้านชอบเบื่อนะครับ ผมก็ทำงานที่อาสมพลังงานก็เห็นนะครับ อย่างมาดู
ครูฐานทั้งหลายนะครับ เอาองค์ความรู้ไปให้ปรากฏในเชิงผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อประกาศกับสังคมว่าถ่าน พิทักษ์โลกอย่างไรนะครับ ต่อโลกสอนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ไพโรจน์นะครับ ก็ประเด็นของผู้ไพโรจน์พี่ไพโรจน์นะครับ ก็ออกตัวมาก่อนเลยว่าไม่ใช่เซียนนะครับ แต่เป็นผู้จุดประกายมากกว่าสานต่อขยายผลนะครับ อย่างน้อยก็500รายนะครับ สิ่งที่ฝากไว้ก็คือเรียนรู้ศึกษาเข้าถึงและก็ทำจริง ๆนะครับ เราจะได้พัฒนาศักยภาพในการสร้างคุณค่าของการทำถ่านที่ดีนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ฝากอีกอย่างหนึ่งคือ ชาวบ้านชอบเบื่อนะครับ ผมก็ทำงานที่อาสมพลังงานก็เห็นนะครับ อย่างมาดูงานของเราว่าเผาถ่านอยู่บ้านก็ทำผมก็เลยบอกทำเหมือนกันไหม นำไฟฟ้าได้ไหมก็นำได้มั้งอย่างเงี้ยครับ คือเห็นที่ตัวเองเคยทำแล้ว แต่ไม่ยอมศึกษาให้ละเอียดเพื่อพัฒนาศักยภาพ แล้วก็ทักษะที่ในการทำงานนั้นให้ดีที่ขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเบื่อ แล้วก็กลับไปสู่วิธีเดิมๆก็คือเผาถ่านปิ้งไก่นะครับ ที่ว่านี้นะครับ แล้วก็ มีประเด็นอีกเรื่องนะครับ ก็คือ ถ้า จะทำให้ดีก็ต้องศึกษา เรียนรู้แล้วก็เข้าถึงแล้วก็ทำให้จริงนะครับ ผมลืมไปนะครับของพี่พุทธนะครับ ขอย้อนกลับไปพี่พุทธที่นั่นนะครับ ก็คือ ประเด็นที่พี่พุทธฝากส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั้งแต่เรื่องการติดตั้งเตาทิศทางลมนะครับ ผมขออภัยนะครับ ผู้จัดงาน ลืมไปว่าลมมันพัดทางไหนนะครับ หน้านี้ของอาสมนะครับ มันจะพัดจากบ่อเข้ามานะครับ ก็เลยให้ตั้งผิดทางไปหน่อยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมเลือกที่ตั้งนั้นให้ทำเลนั้นเพราะว่ารู้ว่าฝนมันจะตกนะครับ ก็เลยตั้งบนถนน แล้วก็มันล็อกเหลือแค่ที่ตรงนั้นนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเอาไว้เผาในที่ที่ ถือว่าปัจจัยที่เลวร้ายที่สุดแล้วกันนะครับ ที่มาเผาเมื่อวานนะครับ แล้วก็ เรื่องของอุณหภูมินะครับ ถ่าน ถ้าจะเผาจริงๆเนี่ยถ่านกับชั่วโมงการเผาถ่านเนี่ยถ้าเป็นไม้ปกติเนี่ยไม่ควรเพิ่มอุณหภูมิเกิน5องศาต่อชั่วโมงแล้วก็ถ่านไม้ไผ่เนี่ยไม่ควรเกิน1องศานะครับถ้าผิดอะไรก็ แก้ด้วยนะครับพี่ครับแล้วก็280องศานี่เริ่มเป็นถ่านแล้วไม้นะครับ400องศานี่ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าสูงกว่านั้นก็คือ มันก็จะมีข้อดีหลายๆข้อบวกขึ้นมาครับอย่างกราฟของพี่กิติบอกมานะครับ ตั้งแต่เรื่องของความชื้นฟิกคาร์บอนนะครับขี้เถ้าแล้วก็สารระเหยนะครับ มีเกร็ดความรู้อีกว่าถ่านไม้ยูคาทำไมเวลาหยดลงไปนะครับน้ำมันหยดลงไปแล้วมันไม่ฟุ้งขึ้นมานะครับเพราะมันมีแคลเซียมสูงนะครับในการปิ้งย่างแล้วก็ยกมาตรฐานของมผช.นะครับขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆน้องๆนะไม่มีน้องนะครับขออภัย ก็พ่อแม่พี่น้องกลับไปลองไปศึกษาดูนะครับเอกสารที่เราแจกให้เป็นความรู้เรื่องของถ่านในการพิทักษ์โลกเลยครับแล้วก็ลองเอาเกร็ดแต่ละข้อเนี่ยเหมือนพี่พุทธเขาเอามาบรรทัดเดียวเนี่ย เรียนรู้กันเป็นปีเป็นชาติก็มีนะครับอย่างทำไมพอดกราฟแล้วน้ำส้มควันไม้ต้องเป็นโค้ง เราไม่รู้เลยเขาเขียนบอกว่าน้ำส้มควันไม้เวลาเจือจางแล้วพอดกราฟให้ได้ค่า pH เป็นโค้งเขาเขียนแค่นี้นะครับแล้วเรารู้ไหมว่าทำไมต้องโค้ง นี่ก็มีคนเฉลยก่อนแล้วแต่ทำไมเราจะต้องเป็นคนเฉลยเองลองกลับไปคิดว่าเราอยากเป็นคนเฉลยเองบ้างไหมอยากรู้อะไรเงี้ยครับก็จะเข้าประเด็นกับพี่ไพโรจน์นะครับแล้วก็ ถ้าจะศึกษานะครับพี่พุทธินันท์ก็ฝากเรื่องของการวัดอุณหภูมิว่าต้องวัดด้านหน้าเตาด้านบนด้วยแล้วก็ด้านหลังด้วยสองที่ให้มันไม่ต่างกันมากเวลาเผานะครับก็จะได้ฐานที่ดีแล้วก็มาวางยาไว้นะครับว่า ยา1เม็ด250มิลลิกรัม5บาทนะครับ1กิโลกรัม 20,000 บาททำไมเราต้องไปซื้อนะครับลองไปกลับไปคิดนะครับ ก็นี่เป็นของพี่พุทธนะครับแล้วก็ช่วงอีก15นาทีต่อไปก็จะให้พี่ๆทั้ง3ท่านนะครับฝากสรุปประเด็นแล้วก็ผมจะให้เปิดเวทีถามนะครับอีกสัก15นาทีครับเชิญใครก่อนนี้ครับ
วนเหมือนเดิม
วนเหมือนเดิมครับ
อันนี้รู้สึกจะเข้ากับเนื้อหาที่ประกวดเมื่อวานนี่นะ ไอ้เรื่องเตรียมเตาทำเตาไม่เท่าไหร่ละ ที่พี่น้องสุดยอดที่สุดก็คือดูเลยครับอันนี้คือพื้นที่ที่จะตั้งเตา ก่อนที่จะเตาวางนะครับ ก็ไม่มีน้ำเจิ่งอยู่ในที่สูงพอสมควรนะครับ ก่อนจะเอาเตาวางเขาต้องมีดินรองพื้นหน่อย สูงขึ้นมาเป็นคืบ แค่นั้นยังไม่พอ ยังต้องมี วัตถุกันความชื้นกันความร้อนรั่วไหลแค่ยังไม่พอยังมีซิลิก้ามาวางอีกชั้นหนึ่ง ครับยังมีหมอนมารอง ดูนะครับกว่าจะสองไม่ใช่อยู่ๆเตาฝังที่พี่น้องทางนู้นอ่ะที่อยู่ต่ำของเขาอ่ะงวดหน้าเนี่ยไปประกวดที่บ้านผู้ใหญ่สมศักดิ์จะให้ลงไปเผาในทะเลในน้ำเลย นะครับ อันนี้คือเกร็ดเล็กน้อยซึ่งพอดีมันเข้าเรื่องพอดีก็เลยนำมาฉายให้ดู นะครับนี่ฮะกว่าที่จะตั้งเตาได้ เห็นไหมครับ การเตรียมแค่เตรียมงานขั้นต้นๆอย่างขนาดนี้เนี่ยคือการเผาถ่านแบบเป็นเรื่องเป็นราว ครับมีผู้ที่มีความชำนาญถ่านมากนั่งอยู่ที่นี่ซุ่มฟัง จนรุ่นที่เผานี่เป็นรุ่นที่3แล้วรุ่นหลานแล้วยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหมยกมือครับขอเสียงตบมือต้อนรับคุณปุงกับลูกชายผมไม่รู้จักขอเสียงตบมือนะครับจากฐานยี่ฐานสมุทรสงคราม ลุกยืนหน่อยก็ได้ลุกยืนหน่อยก็ได้ทั้งคุณแม่คุณลูกด้วยเนี่ยอยู่ป่ะ ครับนี่แม่นี่รุ่นที่2พ่อของคุณปุงกับคุณเจ้าอ้อนนี่เผามาก่อนแล้ว แล้วก็มาลูกชายเรียนส่งลูกเรียนจนจบด็อกเตอร์ก็ยังมาสืบทอดการเผาถ่าน แต่ผมที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างก็คือ มีใครสักคนไหมที่เผาถ่านแล้ว ทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนอย่างที่เรามานั่งคุยกันวันนี้มันยังมีไหมยังไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราต้องเริ่มทำครับต้องเริ่มทำลักษณะเก็บนิดเก็บหน่อยอย่างนี้เป็นผีบ้าอย่างนี้นะครับแล้วเอามาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ บอกว่าบ้านเราขาดก็คือตัวนี้ นะครับบ้านเราขาดคือตัวนี้ เรามีแต่คนเป็นเรามีแต่คนเป็นคนเผาถ่านเก่งทั้งนั้นนะเอาไฟ200 โวลต์มาวัดไม่กลัวตายยังทำเลย มีคนเป็นครับแต่ว่าขาดสิ่งหนึ่งก็คือองค์กรหนึ่งที่จะต้องมายอมรับก็คืองานวิจัย งานทดสอบวิจัยอย่างที่อาจารย์ไพโรจน์พูดว่าถ่านคุณภาพอย่างไรแล้วจะเอาไปแปรรูปเป็นสินค้าอะไรมีคุณสมบัติอะไร ครับถ่านที่เผาอุณหภูมิที่สูงถ่านไม้ธรรมดาถ่านไม้ไผ่เผาอุณหภูมิเท่านี้ดูดแอลกอฮอล์เท่าไหร่ดูดกลิ่นเหม็นเท่าไหร่ดูดเบนซินเท่าไหร่มีงานวิจัยอย่างนี้ออกมาบ้านเราไม่มี บ้านเราไม่มียังไม่พอ เผาถ่านอยู่ที่บ้านนี่ขออภัยนะถ้าผมพูดแล้วเกิดเจ็บใจเกิดคิดว่าผมตำหนิก็ต้องขออภัยคิดว่าตัวเองเก่งแล้วด้วยเรื่องของเรื่องอะ เรื่องของเรื่องมันตายอยู่แค่นี้ก็คือคิดว่าเราเก่งแล้วไง แต่ก็แปลกบางเรื่องใครมาพูดนิดเดียวก็รับและยอมและ คอยตามเดินตามทันทีก็มี แต่บางเรื่องดีเรื่องดีแทบตายเอามาพูดให้ฟังลุกขึ้นยืนประท้วงไม่เอาครับก็มี มันแปลกตรงนี้เพราะฉะนั้น บ้านเรายังขาดตรงนี้แล้วผมพูดมากด้วยพูดแม้แต่อาจารย์ดร.นิคมอาจารย์ดร.บุญวงศ์หรือบรรดาธกสทั้งหลายที่ผมบอกว่ามาช่วยตรงนี้แหละครับช่วยทำงานวิจัยเรื่องพวกนี้เพื่อพอวิจัยเสร็จแล้วก็โยนมาหาพวกเราเผาถ่านเอามาต่อยอด พอต่อยอดเผาเสร็จปุ๊บโยนมาให้วิจัยต่อมันต้องอย่างนี้มันถึงจะ เผาถ่านเป็นเรื่องเป็นราวไปสู่การพิทักษ์โลกได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ที่ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่ผมเจอมาแล้วก็ เรียกร้องมากว่าเมื่อไหร่ถ่านเราจึงจะผ่านงานวิจัยระดับสถาบันมหาวิทยาลัยที ครับที่เห็นนี้เป็นภาษาอังกฤษก็จริงแต่ว่า เป็นอาจารย์คณะอาจารย์ด็อกเตอร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้นำถ่านที่ผลิตโดยคนไทยเรานี่แหละ บอกก็ได้โดยนี่ฮะบริษัทชาโคนโฮม ชาโคนโฮมก็คือ ผมเองนะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์บันตันโฆษณาหน่อยเอาไปทำงานวิจัยว่าด้วยการเอาถ่านเข้าไปผสมกับตัวอื่นแล้วเกิดมูลค่าใหม่ ได้อะไรบ้างซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือว่าโดยการเอาถ่านไปผสมกับ PVC อาจจะมาเป็นแปรงสีฟัน อาจจะไปเป็นเครื่องสำอางที่โฆษณาอยู่เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นน้ำส้มควันไม้ไป ในแผ่นแพ็คพกแพ็ค แผ่นนั้นกี่บาทเอาน้ำส้มควันไม้ไปผสมสำลีแล้วเอามาแปะเท้าขายได้แพ็คพกแพ็ค เพราะฉะนั้นพวกนี้มันขึ้นอยู่กับงานวิจัยพวกนี้เพราะฉะนั้นให้ผมสรุปท้ายได้ณเวลานี้ก็คือ นี่แหละครับก็คือหนึ่งความเข้าใจจริงๆในการเผาถ่าน นะครับย้ำนะครับ ความเข้าใจจริงๆในแค่การเผาถ่านระดับ200 ลิตร เบื้องต้นการเตรียมถังจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่ใครจะศึกษาแล้วทดลองมาอย่างที่ตัวอย่างนะครับแล้วแต่จะชอบแบบไหนถนัดแบบซิงเกิลแบบ double แน่ต้องพูดแล้วต่อไปนี้เผาถ่านต้องพูดลักษณะมีภาษาศัพท์แสงบ้างนะครับ อย่าแบบเตา200 ลิตรไม่ได้ ต้องพูดลักษณะเตา200 ลิตร ที่เป็นระบบซิงเกิล หรือ double แน่ให้มันดูแบบมีราคาหน่อยเวลาใส่ถุงไปปรากฏว่าถ่านผมนี่เผาด้วยระบบ double can นะครับคือเตาสองใบมาต่อกันเข้าเรียก double can กิโลหนึ่งเคยเผาขาย26 บาทผมขายตั้ง40 บาทเพราะผมเผาโดยระบบถัง double can อย่างนี้เป็นต้น <laughs> มันเป็น story เขาเรียก story มันเป็นเรื่องราวแล้วพูดแล้วเรื่องขำๆแต่ว่าทำมาแล้วครับนี่ขาย26 บาท ผมบอกเลยของผมในที่หน้าเตาถ้าต่ำกว่า46 บาทผมไม่ขาย นะครับเพราะว่าผมเผาด้วยระบบ double can อย่าง <laughs> นี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ต้องทำความเข้าใจต้องศึกษานะครับ อย่างเงี้ยที่ผมซ้ำๆซากๆเห็นเพราะว่ามันเข้ากับประสบการณ์เมื่อวานแล้วก็มีคณะท่านหนึ่งที่อยู่เตาสุดท้ายเลยต่ำกว่าเขาเลย น้ำที่ไหลมานี่ไหลหลั่งมาหาเตาจนแทบจะล้นเตาแล้วก็ยังเผาเพื่อเอารางวัล10,000 กว่าบาทไม่คุ้มกับค่าทำศพเลยทำไป แถมมีถ้าเผาเสร็จแล้วยังเอาไฟฟ้ามาวัดอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่างนี้ นี่คือวิทยาทานนะครับก็อันนี้ แล้วก็ผมเยอะย้ำให้อีกนิดหนึ่งเวลาอาจจะเกินบ้างก็ต้องขออภัยนะครับก็คือ นี่คือขั้นตอนการเผา น้ำส้มควันไม้ในการเก็บนั้นไม่ใช่แค่ควันออกแล้วเก็บนะครับ กลับไปท่องคาถากันใหม่นะครับกลับไปท่องคาถากันใหม่ว่าน้ำส้มควันไม้ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ ควันออกแล้วเก็บนะครับ มันต้องเก็บที่อุณหภูมิที่เหมาะสมจริงๆภายในเตาที่มีการควบคุมความร้อนเท่านั้นจึงจะเรียกน้ำส้มที่เป็นมาตรฐาน น้ำส้มควันไม้จะเริ่มเก็บที่อุณหภูมิที่เท่าไหร่ครับภายในเตาประมาณ400เนาะ280ประมาณระดับนี้ฮะระดับนี้จะไหมอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก
ครับอุณหภูมิปล่องก็
ประมาณนี้
ปล่อง
อุณหภูมิที่ปล่องประมาณ85องศา อุณหภูมิภายในเตาจะอยู่ประมาณนี้
เริ่มต้นที่280
ฮะ และต้องเลิกเก็บทันทีเมื่อกลิ่นเหม็นก็อยู่ประมาณสัก450หรือ400องศาต้องเลิกเก็บ น้ำส้มควันไม้ที่มีคุณภาพที่จะไปขายได้ที่มีคุณภาพนั้น ยอมรับกันได้ณกลุ่มนี้เท่านั้นณบริเวณที่เก็บนี้เท่านั้นไม่ใช่ เอาฟืนมาวางกองๆเอาไม้จุดแล้วควันออกกระโจมใส่แล้วน้ำหยดเก็บไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคิดกันใหม่หน่อยแล้วก็ศึกษากันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดีกว่าสายไปกว่านี้ถ้าสายไปกว่านี้น้ำส้มควันไม้ทุกวันนี้แจกฟรียังไม่มีคนอยากใช้เลย นะครับอาจจะพูดแรงไปหน่อยแต่ว่า อุตส่าห์เสียเงินให้ผมมาพูดแล้วขอพูดตรงๆจริงๆสักครั้ง ก็เพียงแค่นี้เดี๋ยวจะได้มีเวลา ตอบความสักถามครับ
โอเคครับรอบสอง ตอนที่ผมเริ่มทำถ่าน จริงๆแล้วเริ่มก็คงจะเพราะอยากรวยด้วยแหละ นะพอดีตัวเองปลูกป่าไว้300 กว่าไร่ก็มองว่า ถ้าเราแปรรูปไม้แล้วเนี่ย เศษไม้ ที่มันแปรรูปไม่ได้อย่างปีกไม้หรือยอดไม้หรือไม้คดไม้งอไปไหนหกเขมรตีลังกาคิดยังไงก็คือต้องเผาถ่าน นะฮะก็ตั้งเป้าไปที่การ ตั้งใจว่าจะเอาน้ำส้มควันไม้มาขาย นะฮะ ทีนี้พอลงทุนเนี่ยการลงทุนจะไม่เหมือนกัน ผมใช้เตาใหญ่แล้วก็ที่ตัดสินใจเลือกเตาโยเตะก็เพราะว่ามันมีปล่องควันเพียงปล่องเดียว ในขณะที่เตาโดมของป่าไม้เนี่ยเขามี4ปล่องเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องทำ ท่อที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้มันก็ต้อง4ปล่องตามด้วยซึ่งมันแพงมากค่าปล่องเก็บน้ำส้มเนี่ยจะแพงพอกับค่าเตา นะฮะสำหรับเตาโยเตะ แต่ถ้าเป็นเตาโดมที่มี4ปล่อง ไอ้พวกนั้น4ชุดยิ่ง สรุปว่าค่าท่อเก็บน้ำส้มเนี่ยแพงกว่าค่าเตา ทีนี้ปัญหาตอนเริ่มก็ดีนะฮะเพราะเรายังทำน้อยผมยังทำน้อย ทีนี้ก็สอนเขาไปเรื่อย เขามีคนเข้ามาตัดราคาไปเรื่อยตัดราคาไม่ว่า เพราะผมหนีเทคโนโลยีได้ คือไม้เปลี่ยนเป็นถ่านนะฮะไม้แห้งนะฮะเปลี่ยนเป็นถ่านเนี่ยคุณจะได้ของแข็งอยู่ประมาณ 25% ก็คือถ่าน แต่แก๊สที่ กลั่นตัวไม่ได้นะฮะกลายเป็น retort แก๊สซึ่งสามารถติดไฟได้เนี่ยประมาณ 25% อีก 50% ที่เหลือนะเป็นของเหลวทั้งหมดนั่นคือน้ำส้มบวกกับน้ำมันดิน นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยผมทำได้ที่ เตาผม 1,200 ลิตรนะฮะเอ้ย 12,000 ลิตร ไม้นะฮะผมสามารถเก็บน้ำส้มได้ประมาณ 1,200 ลิตรน้ำส้ม แต่ปัญหามันตามมาคือ ในขณะที่เราพยายามจะทำดีลงทุนไปก็เยอะ นะครับ ถ้าน้ำส้มมันขายไม่ได้เนี่ย มันกลายเป็นภาระทันที เฉพาะค่าถัง200 ลิตรที่ผมซื้อมาเก็บสต็อกน้ำส้มถัง 3,000 ลิตรที่ซื้อมาเก็บน้ำส้มเนี่ยเฉพาะตรงนี้ก็ 200,000 แล้ว ถ้ามันขายไม่ได้ยิ่งหนัก ในเมื่อชาวบ้านเขาดั้มราคาลงมาผมก็ดั้มสู้ ทำมาตายข้างเลย นะผมก็ยังมีลูกค้าเก่าๆ ที่ยังพอติดต่อกันอยู่ เดี๋ยวเมื่อตอนบ่ายนี้ก็เพิ่งสั่งมา 1,200 ลิตรโอเคเดือนนี้รอดตายละ <laughs> แต่ผมก็ใช้วิธีที่ว่าจะ พยายามที่จะ ค้นคว้าหาตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆไปเรื่อยครั้งแรกนะครับ กลับมาที่เรื่องถ่านก่อนเรื่องถ่านเนี่ยที่ผมโตไม่ได้เพราะอะไรมีคนอยากได้ถ่านผมเยอะแต่ปัญหาเนี่ยเวลาคุยกันเนี่ยคุยเป็นตู้ เดือนหนึ่ง10 ตู้ได้ไหม ตู้คือตู้คอนเทนเนอร์นะฮะตู้ยาวนี่ก็ถ้าเป็นถ่านดำนี่ก็จะตกประมาณทั้ง22 ตัน นะฮะ ถามว่ากว่าจะได้ถ่านเต็มตู้เนี่ย ผมจะต้องลงทุนซื้อไม้ ผมจะต้องลงทุนสต็อก และเงินเมื่อไหร่ได้ ผู้ซื้อเนี่ยไม่ยอมที่จะจ่าย advance เลย บอกให้คุณเปิดเป็นแล้วข้อ RC มาได้ไหมแต่จะเอา RC ไปขายหรือคุณทำอะไรก็ได้ผมไปกู้แบงค์ได้มันก็ไม่มีใครทำ เพราะระบบมันเป็นอย่างนี้อยู่ นะครับ แล้วก็ไม่มีหน่วยงานไหนด้วยที่จะมายอม support ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าการซื้อขายเรื่องถ่านเนี่ยมันไม่มีการลงนามกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนว่าณวันนี้ถ่านสำหรับหุงต้มเนี่ยผมเลิกเผาแล้วก็ไม่ขายเป็นถ่านปิ้งย่างด้วย ผมบดเอาไปทำมีเดียสำหรับ เป็น คือในระบบกรองระบบน้ำเสียน้ำบำบัดน้ำเสียเนี่ยมันต้องมีที่อยู่ให้แบคทีเรียอาศัยอยู่ปกติทุกวันนี้เราใช้เป็นพวกพลาสติกหน้าตาคล้ายๆไอ้ถาดซ้อนไข่อะฮะเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ผิวแต่ผมอัดถ่านลงไปเลย ง่ายกว่า ก็พอขายตรงนี้ได้ขายเป็นถ่านสำหรับดูดกลิ่น โรงงาน ทำฟอกหนัง คือพวกเบาะรถยนต์พวกหนังแท้เนี่ยนะฮะเขาต้องมาย้อม มาฟอกก่อนฟอกเสร็จก็ต้องมาพ่นสีอีตอนพ่นสีเนี่ย มันจะมีปัญหาว่ากลิ่นเนี่ยมันพุ่งออกนอกโรงงานแล้วมันอันตรายด้วยเพราะมันพร้อมที่จะติดไฟ ปกติเขาก็ใช้ถ่านเป็นถ่านอีกเกรดหนึ่งนะฮะเป็นเขาเรียกว่า activated carbon ซึ่งมันแพงมาก ก็บอกคุณซื้อถ่านหุงข้าวนี่แหละไปดู พอดูดเต็มฮะก็เอาถ่านที่มันอมน้ำมันไว้เต็มแล้วเนี่ยขายเป็นถ่านหุงต้มไป ตรงนี้ก็ยังพอขายได้ สุดท้ายที่ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่สำหรับถ่านดำนะในกรณีของถ่านดำถ่านดำนี่ผมเอามาบดแล้วผสมกับอาหารไปผสมอาหารสัตว์แต่ก่อนที่จะผสมอาหารสัตว์เนี่ยคือถ่านมันต้องแม่นจริงๆนะคาร์บอนต้อง85 up นะเพราะไม่งั้นแล้วถ้าในถ่านเนี่ยมันมีสารระเหยค้างอยู่เนี่ยตัวหมูเองจะเป็นมะเร็ง ตับมันจะโตและตายก่อนที่จะเชือด นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือถ่านขาวถ่านขาวนี่จะไม่เหมือนพวกนี้นะถ่านขาวนี่คือเราเผาที่1,100 1,100 ถึง 1,200 1,200 องศาเนี่ยแล้วลากออกมาท่านเหลืองนะฮะแล้วมาดับด้วยขี้เถ้า ไอ้ตัวนี้นี่ผมขายเป็นถ่านคุณภาพ ผมมาตัดเป็นแท่งแท่งสั้นๆอันนี้ก็ถ่านขาวนะ แต่เป็นแท่งสั้นเนี่ย เขาไปใช้ชงน้ำชากัน ถือว่าเป็นการทำน้ำแร่ นะไอเศษที่เหลือจากการตัดผมก็บด แล้วมาผสมกับน้ำส้มควันไม้กัน เป็นตัวดีท็อกซ์ ทุกวันนี้ก็พอมันมีตัวนี้เข้ามา ซื้อเรื่อยๆคือมันต้องหนีฮะหนี แล้วก็แต่ก่อนที่จะหนีไปหาตัว product ใหม่ๆเราก็ต้องศึกษาแล้วเราต้องมั่นใจด้วยว่าเราทำได้ นะฮะเพราะมันจะมีการตรวจสอบนี่เยอะมาก แต่ถ้าเป็นสินค้าแฟชั่นเหมือนอย่างที่คุณกิติเคยทำหมอนถ่านพอมีหมอนถ่านคุณกิติออกมาใบโอ้โหหมอนถ่านทั้งประเทศ โอท็อปครับโอท็อป มันแล้วเสร็จแล้วเอาถ่านอะไรมาก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเรื่องที่ว่า คนไทยนี่มัน พอคือคนไทยนี่นักประดิษฐ์ ไปดูที่จตุจักรครับทุกอาทิตย์เนี่ยจะมีของประดิษฐ์ใหม่ๆมา เยอะมากแล้วก็ขายได้อาทิตย์เดียวอาทิตย์ที่สองเนี่ยโหมันมาเป็นหมื่นเลย แป๊บเดียวจริงๆฮะเพราะฉะนั้นถ้า ที่จะทำอาชีพนี้ก็ต้องหมั่นศึกษาไปจริงๆแล้วเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยก็มีเยอะนะแต่พอดีภาษาอังกฤษ ลองหาดูแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้แลกเปลี่ยน จะโทรมาถามจะคุยกันอะไรเงี้ยก็ได้ครับ เพราะว่าที่ตอนนี้ที่ผมเน้นเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาอีกอันหนึ่งก็ที่เรื่องของการเกษตรจริงๆแล้ว น้ำส้มควันไม้ดิบเนี่ยนะฮะตลาดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่เกษตร แต่ช่วงแรกเนี่ยตอนที่เผยแพร่ออกไปเนี่ยทุกคนเน้นไปที่เกษตรอินทรีย์ลืมนึกไปตัวครับ ว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันใช้แทนสารจับใบได้ แค่คุณเอาไปแทนสารจับใบนะครับแล้วก็คุณยังใช้เคมีเหมือนเดิมคุณอยากใช้ใช้ไปแต่คุณลดเคมีลงได้ครึ่งหนึ่ง ลดได้ครึ่งเลยนะฮะคนเคยใช้ยาฉีดยากามอกโซนเนี่ยมันเท่าไหร่100 ซีซีต่อน้ำปี๊บนะฮะมันลดครึ่งเลย เพราะปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยสั่งไอ้เคมีที่มาใช้ จากการเกษตรเนี่ยประมาณ 7,000 ล้าน ถ้าลดได้ครึ่งก็ 3,000 ล้านแล้ว ง่ายๆอีกตัวหนึ่งก็คือไปกระตุ้นการงอกของเมล็ดพอดีผมไม่จริงเสียโอกาสที่จะมาฟังอาจารย์ตรงนี้นะ เรื่องกระตุ้นการงอกของข้าวเนี่ยเพราะผมเคยเจอมายิ่งตอนหน้าหนาวเนี่ย ระหว่างข้าวงอกกันใช่ไหมฮะตอนแช่น้ำเนี่ยมันไม่ค่อยงอก แต่ใส่น้ำส้มควันไม้ลงไปมันงอกเร็ว แล้วก็อีกตัวที่เห็นชัดๆเลยก็คือ มันสำปะหลัง แช่ก่อนตั้ง2 ชั่วโมงเนี่ยคือสับแล้วก็ แช่ในน้ำส้มควันไม้ละลาย200 เท่า
หมดเวลา
ละลาย200 เท่านะฮะแล้วก็แช่เวลามันงอกเนี่ยมันงอกเท่ากันหมดเลย
หมดเวลาแล้ว
มันไม่ใช่ตัวนอกนิดตัวนี้งอกนอกหน่อยไม่ต้องซ่อมนี่คือข้อดีของมันนะฮะ ตลาดอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะครับคือบ่อขยะ เวลานี้เนี่ยทุกอบตจะมีบ่อขยะอยู่หรือไม่ก็ไปใช้บ่อขยะร่วมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเฮงซวยนะทั้งกลิ่นทั้งเสียทั้งแมลง น้ำส้มควันไม้เนี่ยใช้ดับกลิ่นตัวนี้ ดีมากดีกว่าพวกเคมีอีกแล้วก็ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม แต่ทีนี้ว่าการดีลกับพวกนี้ได้เนี่ยคุณภาพเราต้องนิ่งแล้ว มันไม่ใช่ว่างวดนี้มาไซส์น้องแนงงวดนี้มาอีกทีดำปื้อเลยเพราะบางทีก็คือเจอแล้วคนเห็นจนเบื่อแล้วฮะ แม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ย ก็มาทำลงมาโดดลงมาทำน้ำส้มมาเองแต่ไม่ได้ทำเองไปไล่ซื้อของ เกษตรกรมาบรรจุขวดณวันนี้นี่เมื่อเสือกลับบ้านไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวค่อยคุยอีกรอบ
ยังขออีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอยังเก็บไป
เขาให้ทำคำถามไหม
เอาเลยเนาะ
อะไรครับ
ต่อเลยนะครับขออนุญาต พิธีกรนิดหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้มา ชวนโฆษณานะครับจะถามอาจารย์กิติ วันนี้มีหมอนถ่านติดรถมาหรือเปล่า ไม่มี
ไม่มีครับ
กลัวโดนก๊อป
อาสมมีขายครับ
<laughs>
ของคุณกิตินะครับ
ไม่ได้โฆษณานะใบเท่าไหร่
หมอนแตงโม
<laughs>
85 บาทเสียงดังเลยครับไม่ต้องใช้ไมค์เลย
มี แล้วหมอนอื่นล่ะ
หมอนอื่นผมไม่ น่าจะ300
300
หมอน ครับ
สีเหลืองพี่แตงโมสีเหลือง <laughs> อาจารย์นัน <laughs> หาเรื่อง
หาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้วเขากำลังคุยกันดีๆหาเรื่อง หาเรื่องวงแตกเลย
<laughs> อาจารย์พุทธินันท์ เอาถ่านติดรถมาไหมเนี่ยผงถ่าน
มีถ่านคนกิน
ถ่านคนกิน
กับน้ำส้มควันไม้กับ
ถุงเท่าไหร่
ผมขายคู่กันนะตัวเดียวขายคู่กัน
คู่ละ
100
200ผมจอง2คู่นะ เป็นหน้าม้า เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเพื่อนที่อยู่ธกส.เขาบอกว่ามันหาซื้อยากในท้องตลาดนะครับในเซเว่นก็ไม่มีขายบอกอยากได้ไปบ้านอาจารย์พุทธนันท์บ้านหินดาดป่าอ้อยเลยโอ้ไปก็ยากยากทางกันดารพวกคนบ้านเนี่ยอยู่ไกลนะ บ้านเนี่ยหายากนะครับ แต่อาจารย์กติหาง่ายกว่า นะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนเรื่องมุมมองแล้วก็ความภาคภูมิใจกับพวกเราคนเอาถ่าน เพราะสังคมอาจจะมองว่าพวกเราคือพวกที่ทำให้เกิดโลกร้อน พวกเผาถ่านคือพวกที่ส่งเสริมการตัดและทำลายป่า พวกนี้กลายเป็นจำเลยของสังคม นะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องคุยกับสังคมใหม่ว่ามันใช่ไหมอาจจะใช่ก็ได้นะครับใน ระยะหนึ่งในเหตุการณ์หนึ่งแต่มาถึงขนาดนี้มันไม่ใช่แล้วผมถ้าผิดพลาด บอกไว้นะครับ
ครับ
อาจารย์เพื่อนนั้นเคยพูดนะครับว่า ต้นไม้นะครับ ถ้าเราต้นไม้ทั้งต้นมาเผา มันก็ balance พอดีใช่ไหมอาจารย์ เราเอาต้นไม้ต้นมาเผานะครับมันก็พอดีแต่ว่าผลการสัมมนาวิชาการเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องคนเอาเผาถ่านเลยนะครับทำให้โลกร้อน พูดถึงเรื่องปิโตรเคมีพูดถึงเรื่องพลังงานอื่นจากแก๊สจากการเอาถ่านหินมาใช้ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่า ถ้าคนนะครับเอาพลังงานสีเขียวนะครับมาทดแทนพลังงาน อื่นๆได้เนี่ยตรงกันข้ามนะโลกจะเย็นมันเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นจริงครับ
เป็นจริงนะ
เรากำลังพิสูจน์
เพราะว่า ถ้าคุณเอาพลังงานสีเขียวนะครับจากต้นไม้มาแทนนะครับมาขับเคลื่อนเครื่องจักรได้นะครับเหมือนท่าน อาจารย์นันนะครับวิศวกรใหญ่นะครับปราชญ์แห่งพลังงานทดแทนนะครับวันนี้มาฉายวิดีโออย่างเดียวนะครับแต่จริงท่านเป็นปราชญ์เรื่องพลังงานทดแทนนะครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่ง เมื่อถ้าเอาพลังงานจากต้นไม้มาทำเป็นแก๊สขับเคลื่อนเครื่องยนต์ได้มาทำพลังงานอื่นๆได้หุงต้มได้เนี่ย จำเป็นจะต้องปลูกป่าถูกไหมครับจำเป็นต้องปลูกป่าเพราะถ้าไม่มีป่าคุณจะ เอามาได้ยังไงนะครับ ญี่ปุ่นวันนี้ ป่าไม้เขาน่าจะ 60% ของประเทศ เพราะเขารู้จักการใช้ถ่านรู้จักการเผาถ่าน แน่นอนนะครับคนปลูกป่าเนี่ย กว่าป่าจะโตได้เนี่ยมันใช้เวลานานปลูกแล้วไม่กล้าตัดหรอกครับอย่างนี้แค่ตัดกิ่งครับตัดต้นเสียดายเพราะอุตส่าห์ปลูกนะครับอุตส่าห์ปลูก เพราะฉะนั้นกระบวนการเผาถ่านอย่างที่เราทำกันเนี่ยก็คือ เราไม่ได้สนับสนุนให้คนไปโค่นไม้มาเพื่อทำถ่าน แต่เราใช้ทุกส่วนของถ่านชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้เกิด ประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของพลังงาน นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะชักชวนนะครับเชิญชวนพวกเรานะครับให้ป่าวประกาศร้องให้ดังทั่วเมืองไทยว่า พวกเราไม่ได้สร้างให้โลกร้อนตรงข้ามพวกเราต่างหากมันจะปลูกป่านะครับแล้วก็เอา ทรัพยากรทดแทนให้เกิดความยั่งยืนนะครับ วันนี้เราอาจจะแข่งขันเผาถ่านกันที่อาสมพลังงานนะครับ ไม่แน่นะปีหน้าผมอาจจะเปลี่ยนใจใหม่ไปแข่งขันที่สนามหลวงก็ได้หรือไม่ก็ราชประสงค์ก็ได้ไม่แน่ ใช่ไหมครับ ให้โลกรู้ว่าเฮ้ย
หาเรื่อง
มันมา
หาเรื่องนะ
หาเรื่องอะไรนะครับ
นอกจากชุมนุมแล้วมาเผาถ่านได้
มาเผาถ่านไงนะครับรับรองเจอควันเนี่ยลมเข้าไปนะครับ
ไปแค่อนุสรณ์สถานก็พอ
เอาสองสารก็พอนะ ผมก็อยากจะชวนคุยในเรื่องหลักคิดเวลาอธิบายกับสังคมเวลาเราถูกมุมมองนะครับคราวนี้อีกนิดเดียว พอดีว่า ยุคนี้เป็นยุคของเรื่องคนเจ็บป่วยเยอะ คนเป็นมะเร็งหัวใจเยอะ ผมก็เลยมีโอกาสไปนอนอยู่ใกล้ๆคนใกล้จะตายนะครับใกล้ๆจะตาย นะครับ ประมาณ100 คน คนที่หมอเขาบอกว่า ท่านให้คีโมรอบสองแล้วนะ คือมะเร็งเนี่ยมันเป็นรอบแรกมันก็ น่าจะหายเนาะ พอถ้ามารอบสองแล้วโอกาสหายมันยากน่าจะตาย คราวนี้หมอก็บอกว่าให้ไปนอนรอความตายที่บ้านเถอะผมก็ไปนอนอยู่ข้างๆคนประมาณ100 คนใกล้ๆจะตายนี่แหละ ไปนอนอยู่กับมิตรสหายกันนะครับ ชื่อเล่นว่าหมอเขียว นะครับอยู่ที่ มุกดาหารดอนตาล ถ่านนะครับ เป็นยาเย็น เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งที่หมอเขียวเอาถ่านมาผสมกับน้ำยานางแล้วก็ ดินสอพอง พอกคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานมะเร็งเกาต์ความดันหัวใจ นะครับตามศาสตร์ของแพทย์ทางเลือก นะครับถ่านเป็นยาเย็นพอกดำเลยผมก็นึกถึงว่าที่เขาไปโฮมสเตย์ที่แม่ฮ่องสอนที่เขาเอาอะไรขี้โคลนอ่ะ
โอนครับ
อยากจะไปต้องไปถึงนู่น นะครับแม่ฮ่องสอนนู่น
พระเอก
นะครับมันไกลโพดนะครับเอาถ่านนี่แหละครับเอาถ่านเนี่ยมาผสมกับน้ำยานางนะครับแล้วก็ดินสอพองดินสอพองอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะแพ้จะคันนะครับก็ทาแขนทานะครับ ปรากฏว่า บางคนนะครับแทนที่จะไปรักษาโรคกลับปรากฏว่าไปรักษาสิวฝ้าหน้าเด้งขาวเหมือนน้องเนี่ยอาจจะขาวขึ้นกว่านี้แต่ว่าตอนทำมันจะดำนะน้องนะ <laughs> ผม
เลยครับ
จะจบแล้วผมกำลังจะแลกเปลี่ยน